เหมือนใบไม้ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่ายื้อแย่งเธอไปจากฉันเลย โอ้ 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 บางทีการที่เราได้ปลดปล่อยอะไรออกมาบ้างเนี่ยมันก็รู้สึก เหมือนกับเราได้ ผายลมนะเหมือนท้องอืดอะไรแบบนี้นะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ <laughs> ไม่คือ ทุกคนยังไม่เข้าใจนะคือผมไปดูข่าวมาตอนนี้น่ะเขากลัวว่าโควิดเนี่ยมันจะย้อนกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ทำอย่างนี้ไม่ใช่อะไรก็คือ กาดอย่าตกนะครับ <laughs> นะกาดอย่าตกเด็ดขาดนะ <laughs> สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับMulberryเขาตาเที่ยง@นครพนม ผมนายหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับวันนี้นอกเหนือจากการที่เราจะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกหม่อนการทำผลหม่อนอะไรต่างๆแล้วนะครับ นะเราในฐานะที่เป็นสื่อช่องเล็กๆนะครับที่มีคนมาดูเราเนี่ย นิดหน่อย แต่เราก็ต้อง เป็นแบบอย่าง ที่ดีให้กับคนที่ดูอยู่นั่นก็คือการ ใส่ผ้าอนามัย ตายแล้ว มันเป็นผ้าก็ถูกเหมือนกันเลยนะแต่ว่าเขาเรียกว่าหน้ากากอนามัยหรือว่าใส่แมสนะครับนะก็เวลาเราจะไปไหนมาไหนออกจากบ้านนะครับก็อย่าลืมก็ นะพกแมสติดตัวไปแต่อย่าพกแบบหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าหลายๆคนพกหมวกกันน็อกไปไม่กลางค่อยกลางตอนเห็นตำรวจไม่ได้แบบนี้นะฮะ ก็ออกจากบ้านนะครับก็ใส่แมสนะฮะ เตรียมเจล แอลกอฮอล์ นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าพูดถึงแอลกอฮอล์ก็พูดถึงพี่ต้อมนะพี่ต้อมก็เตรียมตลอดผมเห็นติดรถนะฮะไม่ว่าจะเป็น แม่โขงแสงโสม <laughs> ล้อเล่นนะแต่ขำมากเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับเว้นระยะห่างเวลาไปไหนไปธนาคารไปสถานที่ราชการต่างก็ให้ทุกคนเว้นระยะห่างนะครับ ก็พยายามอะไรที่เราป้องกันได้เราก็ ควรที่จะป้องกันใครที่กลับมาจากต่างประเทศนะฮะก็ไป นะให้เขาคุมขังสัก14 วันอ๋อไม่ใช่กักตัว <laughs> กักตัวให้ปลอดโรคปลอดเชื้อสัก14 วันเหมือนตอนที่ผมกลับมาจากอเมริกานะฮะตอนนั้นก็นะก็ ไปพักอยู่ที่ ค่ายทหารนะฮะก็อยู่14วันเหมือนกันนะครับก็ ที่เพื่อนๆเห็นผมไม่ค่อยมาเข้ารายการอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมาทำ คลิปลงนะฮะตอนนั้นก็คือไป สหรัฐมานะครับแล้วก็ไปหลายประเทศอยู่นะฮะไปอเมริกาไปแบบนี้ไปญี่ปุ่น นะครับก็เราก็เป็นคน โอ้ยอย่าให้พูดเลยนะฮะอย่าให้พูดภาษาอังกฤษเลยเดี๋ยวทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจเท่าไหร่เอาเป็นว่าวันนี้มาทำอะไรวันนี้เนี่ยนะครับน้าหนวดจะมา ขยายความต่อ นะฮะ ขยายความไม่ใช่ขยายความขยายความต่อจาก คลิปก่อนโน้นนะครับที่มีคนถามว่า หม่อนเราเนี่ยเวลาเราจะ ทำผลเนี่ย นะครับเราจะใช้ระยะเวลา เท่าไหร่ถึงจะทำผลได้ครั้งหนึ่งตอนนั้นน้าหนวดก็มาตอบไปแล้ว แต่ตอนนั้นก็คือตอบจากปากเปล่า แต่วันนี้นะวันก่อนตอบแบบทฤษฎี วันนี้เรา จะมาตอบแบบ ปฏิบัติให้ดู นะครับนั่นก็คือระยะเวลาผ่านไปหม่อนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะสองแถวนี้นะครับ ระยะเวลาในการทำผลตอนนั้นน้าหนวดทำไปก็ผ่านไปตอนนี้นะครับคร่าวๆประมาณ3เดือนนับตั้งแต่วันที่เราริดใบเลย นะฮะประมาณ2เดือนกว่าๆหลังจากที่เราเก็บผลหมด เข้าใจนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า หลังจากที่เราเริ่มริดใบแบบเนี้ยนะผ่านไป3เดือนปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะทำผลได้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะเอาล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยน้าหนวดก็จะมา ทำการ ให้ปุ๋ย แล้วก็ริดใบแล้วก็ให้น้ำ นะครับก็คือเราจะเริ่มทำผลแปลงนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันแบบง่ายๆทีนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราทำปุ๋ยริดใบ ใส่ปุ๋ยอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้นะฮะเราก็ นับไปเลยหลังจากวันนี้ประมาณ3เดือนแล้วน้าหนวดจะมาทำผลให้ดูอีกทีหนึ่งนับไปอีก3เดือนก็ เดือนนี้เดือนอะไรฮะเดือนนี้สิงหา ฮะ
ธันวา
ตอน <laughs> ถ่ายแล้วยังอยู่สิงหาเนี่ย <laughs> ธันวา นะครับมิถุนา
มกรา
มกรา แหมผมท่องได้ผมหยอกเฉยๆ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเห็นไหม เอาอย่างนี้นะฮะก็นี่ก็คือเดือนพฤศจิกานะครับ พฤศจิกา ธันวานะฮะธันวาใช่ธันวานี่วันนี้ก็ปากนี่เริ่มงงตัวเองเลย วันนี้วันที่9ใช่ไหมฮะวันนี้วันที่9นะครับ9ธันวาเราก็นับไปอีก3เดือน นะครับก็ไม่ต้องเอาให้วันเป๊ะก็ได้เราก็สามารถจะทำได้อีกครั้งหนึ่ง จำไว้นะฮะวันนี้วันที่9ธันวานะครับน้าหนวดก็จะทำ เริ่มทำผลแล้วทีนี้หลังจากนี้ อีก3เดือนน้าหนวดก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่ง ธันวา มกรา กุมภานะก็ประมาณ กลางเดือนกุมภานะก็จะทำได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าปลายเดือนนะฮะทีนี้กุมภา มีนาเมษาเนี่ยก็จะได้อีกรอบหนึ่งถ้าเราจะทำนะอ่ะพอเดี๋ยวโทรศัพท์มันร้อน กูริโกะห้ามเข้าถ่ายใกล้ๆเด็ดขาดเข้าใจไหม เพราะว่าเราต้องเว้นระยะห่างกันไว้ กูริโกะนี่ไม่ได้นะฮะ ชอบเข้าใกล้ อ่ะ มาสิทางนี้ ยืนยิ้มอยู่นั่นแหละ นี่ดูลักษณะตาก่อนนะฮะ นี่ตา แบบนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะครับ คือถ้าสมมุติว่าไม่ปล่อยให้เขาใบร่วงเองเนี่ยใบแก่ประมาณเนี้ยกำลังดีเลย หนอน โอ้ยตายแล้วโดนหนอนโอ้ยยังไม่โดนยังไม่โดนโอ้ยดูดิเว้นช่องว่างพอดีไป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 โอ้ยโดนหนอนกุริโกะ ตบผมดังปั๊บเลยตะกี้หนอนไปมันยังไม่โดน นะฮะนี่ ตาขนาดนี้กำลังดีเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่แก่จนใบร่วงเองเนี่ยเขาจะ แตกยอดออกมาได้ไวไวกว่าปล่อยให้เขาร่วงเองนะฮะ นะครับ จะพูดอะไรแล้วเมื่อกี้นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราใส่ทีนี้เดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยดูนะครับวิธีการใส่ปุ๋ยก็คือใส่ปุ๋ยสูตร3 กำมือ นะฮะใส่ลงไป 1 2 3แถมน้ำแกงให้อีกนิดนึง คือการใส่เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนผมเป๊ะเลยก็ได้นะฮะการใส่ปุ๋ยการให้ปุ๋ยเนี่ยนะฮะวันนี้ผมมาใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15นะฮะ ใส่เสมอเพราะว่าเราต้องการจะบำรุง ต้นเขาด้วยนะไม่เอาแต่ผลอย่างเดียว นะครับ ทีนี้ก็ ใส่ขี้วัวเพื่อกลบปุ๋ยนั่นแหละ นะขี้วัว1 กระสอบใส่ได้4 ต้นแต่ถ้าขี้วัวเรามันมีน้อยกว่านั้นเราก็ลดหย่อนลงมาได้หรือว่าถ้ามีเยอะก็เพิ่มไปได้นะไม่ต้องเป๊ะตามที่ถนนว่าก็ได้นะครับ นี่ คือการใส่ขี้วัว ก็เปรียบเสมือนกับการทำให้ดินของเขาเนี่ย มันโปร่งใช่ไหมฮะ เพราะเขาเป็น เขาเรียกว่าพวกนี้จะเป็น อะไรเขาเรียกอะไรนะ นึกไม่ออกแล้ว
ฟิลเลอร์
ฮะ
ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ ไม่ใช่ ก็แค่ยาวหรอกไม่เป็นไรก็คือพวกนี้มันสามารถจะทำให้ดินโปร่งอ่ะพูดง่ายๆและรากของพืชมันสามารถจะชอนชัยไปได้พอรากพืชชอนชัยไปได้เนี่ย ธาตุอาหารหลักก็คือปุ๋ยที่เราใส่ไปก็สามารถจะไปกินปุ๋ยนั้นได้การแทรกแซงของรากเนี่ยแทรกแซงไปได้จะไม่ทำให้ดินเนี่ยแข็งกระด้างกลายเป็นดินดานนะนี่คือหลักการง่ายๆนะครับไม่ต้องยากกุริโกะไม่ต้องยิ้ม กุริโกะเนี่ยเวลายิ้มเนี่ยนะฮะชอบคาบจอบเอาไว้ ดูเอาจอบออกมา กุริโกะคายจอบออกมาเดี๋ยวนี้ อ๋อไม่ใช่จอบฟัน แล้วฟันหน้าสองซี่นะตั้งอยู่อย่างนี้เลยนะ เวลาเข้าใกล้ใครอย่าให้กุริโกะโดดนะถ้าโดดนี่มันเฉาะหัวได้เลย กุริโกะเราเป็นอาวุธมีฟันเป็นอาวุธ
ฟันกระต่าย
เอาฟันกระต่าย โอ้ผมว่าไม่ใช่กระต่ายแล้วแบบนี้ นะฮะมันเป็นเสืออะไรเสือ อะไรนะ ฮะ เสือเขี้ยวดาบ ตายแล้วไม่ได้พานั้นมากุริโกะ มีดก็ไม่พามากันไกลก็ไม่พามา
เอามาทำอะไร
เอามาลิดใบอ่ะเรียกอย่างนี้เลยนะสัน เดี๋ยวแป๊บนึงเสร็จนะเดี๋ยวไปเอากันไกลแป๊บนึง ฮะกุริโกะ stop ไปแป๊บนึงนะ ไม่ต้อง stop ก็ได้เราไม่บอกใครเดี๋ยวเรามันก็ตัดเข้ามาเองนะกุริโกะเนาะ stop สิกุริโกะ นี่ครับ ใหม่แกะกล่องล่าสุดใครจะซื้อกรรไกร นะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะ แต่คุณไปซื้อรุ่นนี้นะ ทนทานแข็งแกร่งแล้วก็คมมาก ฮะ นี่ อันนี้ตัวก่อนตัวก่อนเนี่ยผมซื้อมานะใช้งานหนักมากอันนี้ตัวใหม่และยังมีตัวก่อนที่ก่อนนี้อีกนะฮะตัวโน้นอายุ20 ปียังอยู่เลยอยู่ที่บ้าน แล้วก็ตัวนี้และตัวนี้เพิ่งซื้อใหม่ล่าสุดนะครับ หลายคนอยากรู้ยี่ห้อไม่บอกหรอกเดี๋ยวจะเอามาขาย <laughs> ไม่พูดเล่นเฉยๆยี่ห้ออะไรสักอย่างเนี่ย อะไรเนี่ย ฮิงคาร์บอนสเตทสตีล ฮิงคาร์บอนสตีล SK5 Japanese Spin ดูภาษาอังกฤษตายแล้วโอ้ยเสียทีที่เรียนมากับอาจารย์ไพลิน <laughs> อาจารย์ไพลินอยู่ ดูรายการอยู่เนี่ยก็คงจะภาคภูมิใจอย่างมากเลยนะฮะ ไม่ใช่ภูมิใจอย่างนี้นะภาคภูมิใจ <laughs> เนี่ยเราลิดใบใส่เลยทีเนี้ย คือ ที่ผมบอกว่า เวลา ถ้าเป็นหม่อนที่เราจะลิดใบนะ ผมจะแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ทำไมต้องใส่ปุ๋ยก่อนเพราะเวลาเราใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเนี่ย เราลิดใบปุ๊บเนี่ยใบของเขาก็จะลงไป ปิดอีกทีหนึ่งนี่เห็นไหม นะครับ ลงไปปิดอีกทีหนึ่งแล้วใบหม่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า เขาจะ แห้งง่ายนะครับ แค่วันเดียวมาดูอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เนี่ย ใบก็แห้งกรอบแล้ว นะครับ ทีนี้กูกด stop ก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้พี่หลวง อันนั้นให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอนมันเสร็จแล้ว stop สิแม่กูลิโก เนื้อคู่กันแล้ว ก็คงไม่แคล้ว เสียง มดแม็กแล้ว กูลิโกป๊อกกี้ คุยกับกูลิโกะเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ากูลิโกะไม่ใช่คนไทย แต่ถ้าจะคุยให้รู้เรื่องกูลิโกะน่ะเอาอะไรให้กินสักหน่อยนึงกูลิโกะก็คุยรู้เรื่องบ่ยาก วันก่อนคลิปที่แล้วลงคลิปกูริโกะไปโอ้ได้รับการตอบรับอย่างดีเลย <laughs> ยอดวิวขึ้นหวบหวบเลยครับ <laughs> อยู่โอเค เห็นเปล่า beautiful อ่ะ โว้ว เนี่ยมันก็จะออกมาลักษณะแบบเนี้ย อันนี้ก็ลักษณะดี แต่ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราอยากทำผลให้มันใหญ่มาอีกเนี่ย เราก็สามารถจะเลือกคัดเอา ตาที่เล็กๆแบบนี้ออกเนี่ยอันเนี้ย คัดออกเห็นไหม นะฮะ แต่ถ้าเราไม่ซีเรียส เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย นะฮะเราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยคือมันเป็นอะไรที่ เรียบง่ายแล้วก็สมบูรณ์แบบมากการทำหม่อน นะครับ อย่า ปล่อยให้หม่อน โตเกินไป ถ้าหม่อนโตเกินไปเนี่ย คือ เราจะเก็บผลยาก แล้วก็การบังคับเขาเนี่ยเราก็จะบังคับการทำผลยาก <coughs> ปลูกหม่อน ที่ให้ปลูกให้โต เนื่องจากว่าผมพยายามบอกให้ท่านเนี่ย พอโตแล้ว ตัดเอากิ่งนะมาขยายพันธุ์ต่อจะได้ไม่ต้องไปซื้อกิ่งเยอะๆจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ แต่ไม่ได้บอกให้ปลูกจนโตคือปัญหาการปลูกหม่อนแล้วโตเนี่ยที่ผมเจอมากเลยนะ คนไทยเนี่ยเก่ง ปลูกให้โตเนี่ยเก่ง นะเหมือนเลี้ยงลูกอะเลี้ยงให้โตเลี้ยงเก่งมากบางคนกลายเป็นเด็กอ้วนเลย แต่นั่นแหละนะครับเราจะทำยังไงเนี่ย ให้พอหม่อนเราโตแล้วเนี่ยนะครับเราต้องทำสามารถจะบังคับได้ให้ติดผลได้เก็บผลผลิตอะไรได้ง่ายอะไรแบบนี้นี่เหมือนของผมเนี่ยมาดูฝั่งนี้นี่ อันนี้ดูนี่ มาคุริโกะ เดินดีๆเดินดีๆยกขาสูงๆหรือสะดุด สายน้ำหัวปักดิน <laughs> เห็นไหมฮะนี่ อันนี้คือต้นที่ผมโน้มไว้เพื่อทำทรง จัดทรงมันก่อนถ้าใครเห็นนะ มันก็มีผลมีลูกเต็มต้นแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของผลตอนนี้อันนี้ก็คือเราต้องการที่จะเอาทรงเขาก่อน เห็นไหมฮะ เนี่ยแบบเนี้ย สูงแต่ก่อนสูงสูงแล้วผมตัด แล้วให้แตกใหม่แตกใหม่แล้วผมตัดอีกทีอีก นะฮะทำไมผมถึงได้ตัด ก็เขาอยากได้กิ่งอย่างผมผมก็ตัด <laughs> ง่ายๆเนี่ยเราต้องทำแบบเนี้ย เราอย่าไปคิดมากนะฮะบางคนเนี่ย คิดเยอะจนเกินไป เห็นไหมเนี่ยสวยไหม สวยนะครับ แล้วเรื่องของ แมลงเรื่องของเพลี้ยอะไรพวกนี้เหมือนกันนะฮะ นะครับเราก็พยายามดูเอา ข้อแรกก็คือเราอย่าไปทำเยอะก่อนเวลาปลูกอะไรเนี่ย นะฮะ เราจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งเวลาทำอะไรแล้วเราชอบทำเยอะๆที่เราทำเยอะๆไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าเราอยากได้กำไรเยอะๆเราอยากได้เงินเยอะๆแต่เราหารู้ไหมว่าสิ่งที่เราทำถ้าเราทำเยอะจนเกินไปจนเกินแรงเราปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าคลื่นตีกลับ ทำให้เกษตรกรหลายๆคนต้องกลายเป็นติดบ่วงซึ่งผมเรียกว่า บ่วงเกษตร ทำเยอะ ได้ผลผลิตน้อย ลงทุนเยอะการทำเยอะแน่นอนว่าต้องลงทุนเยอะฮะพอลงทุนเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันไม่คุ้มกับทุนที่ลงไปก็กลายเป็นว่าขาดทุน นะฮะอันนี้ก็ฝาก บอกไว้นิดนึงว่าเวลาทำเนี่ยเหมือนทำเหมือนน้าหนวดทำผมทำเนี่ย ผมไม่ได้ทำเยอะก่อน ผมค่อยๆทำค่อยๆขยาย ปลูกได้ขยายเป็นขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องรีบซื้อเยอะก่อน นะครับ เวลา ถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราปุ๊บเนี่ย เรากลับตัว มันยังทันเพราะเราไม่ได้ลงทุนไปเยอะ แต่ถ้าเราทำไปเยอะๆแล้วเนี่ย เราจะกลับตัว มันก็จะกลายเป็น กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง มันจะเป็นอย่างเงี้ยเยอะเพราะฉะนั้นอันตรายมากเพราะฉะนั้นอย่าไปติดบ่วงเกษตรเด็ดขาดนะครับทำแล้วต้องทำให้มีความสุขนะเอาเราเอาความสุขไปที่ตั้งก่อนขั้นแรกถ้าทำแล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วชีวิตมนุษย์เราจริงๆแล้วน่ะเขาสร้างให้มนุษย์เรามาเกิดมาเนี่ยเกิดมาแบบอยู่ง่ายๆแม้แต่อาหารการกินก็เช่นเดียวกันสังเกตจากฟันของมนุษย์เราได้มนุษย์เรามีฟันคล้ายๆกับวัวคล้ายๆกับสัตว์กินพืชนะครับมนุษย์เราไม่ใช่สัตว์กินเนื้อจริงๆแล้วเรากินพืชเราก็สามารถจะอยู่ได้ นะฮะดูฟันกุริโกะก็รู้ ฟันลักษณะนี้เป็นฟันของฟันขบเคี้ยว <laughs> กินข้าวเปลือกฟันอะไร <laughs> อารมณ์ที่กุริโกะอีกแล้วอันนี้พูด นอกเหนือจากเรื่องราวนี้เอาเป็นว่านะครับนี่คือวิธีการนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้พอเริ่มผลิดอกออกผลเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าสองแถวนี้จะออกมาลักษณะเป็นอย่างไร วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับอากาศก็ร้อนใช้ได้ นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเข้ามาเจอกับน้าหนวดใหม่ก่อนจากกันนะครับฝากช่องน้าหนวดอีกช่องหนึ่งช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะไปดูได้เลยนะครับเป็นช่องการปลูก มะดังฝะเหลือมะเดื่อฝรั่งอีกช่องหนึ่งช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปรน เป็นช่องพี่สาวผู้น่ารักของเราไปดูช่องนั้นก็เหมือนกับช่องนี้แหละฮะเพราะว่าคล้ายๆกัน DNA จะคล้ายๆกัน <laughs> กับพี่ต้อมนะ ก็จะฮาๆตามภาษาเราแต่ว่าเราก็จะมีสาระความรู้ที่แฝงไว้เสมอ นะฮะสาระความรู้ที่เราได้มาจากไหนเราไม่ได้ไปค้นมาจาก Google เราไม่ได้ไปเปิดตำราจากไหนแต่ตำราของเราอยู่ในสวนของเราอยู่จากการกระทำอยู่การปฏิบัติของเราก็ไปฝากพี่ช่องพี่ต้อมด้วยนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนไปดูได้เลยนะฮะอ่ะวันนี้น้าหนวดลาเพื่อนแล้ว เหนื่อยมากเลยนะ เดี๋ยว สงสัยได้แค่ต้นเดียวเนี่ยเดี๋ยวที่เหลือค่อยมาลิดใบใหม่ <laughs> หมดแรงแล้ว เที่ยงพอดีเลย <laughs> มาตั้งแต่10 โมงนะตอนนี้เที่ยงแล้วนะอ้าววันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนนะครับมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมนะครับการ์ดอย่าตกนะฮะแล้วก็ คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคลิปหน้าเจอกับน้าหนวดใหม่วันนี้น้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ ก่อนเคยรักกันผ่านดวงใจ พอรู้เธอมาเปลี่ยนแปลงไป ดังดวงใจ จะขาดร้อนร้อน เธอลืมฉันลง ไม่มั่นคง แต่ก่อน